คำเตือน คลิปนี้เป็นเพียงการคิดคำนวณตัวเลขตามสูตรที่มีเท่านั้น อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับตัวเลขอะไรก็ตาม ทั้งนี้และทั้งนั้นเราจะไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด
สวัสดีครับ สวัสดีผู้รับชม YouTube ช่องอาจารย์เย่ทุกท่านนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแนวทางฮานอยครับผมนอยรวมนอยพิเศษนอยปกตินอย VIP นะครับผม ก่อนอื่นเลยก็มาสรุปผลครับ 28 มิถุนายน 2567 นะครับผมของเมื่อวานนี้ครับแอนให้เด่น 9 รอง 2 ครับผม 3 ตัว 298 กับ 620 ครับผม2ตัว 92 98 99 20 26 28 ตัวกันเป็น 00 66 กับ 88 ครับผม ก็ผลสรุปไม่ค่อยดีนะครับผม พิเศษออก 475 กับ 46 ครับผมหลุดครับ ปกติครับผม 368 กับ 47 อันนี้ก็หลุดครับผม VIP ครับผม 373 กับ 55 หลุดหมดเลยนะครับผมหลุดหมดเลยครับ ก็กราบขออภัยผู้ติดตามผู้ที่รับชมมาณที่นี้ด้วยนะครับผมกราบขออภัยครับ ก็ขอแก้ตัวครับผมขอแก้ตัววันนี้ครับ นอยรวม นอยพิเศษนอยปกตินอย VIP นะครับผมประจำวันที่ 29 ครับผมมิถุนายน 2567 ครับ สำหรับวันนี้ครับผมตามสูตรที่เรามี วันนี้ได้เด่นหนึ่งครับผม เด่นหนึ่งรองเป็น7นะครับเด่นหนึ่งรอง7ครับผม เด่น3ตัว814ครับ รอง3ตัววันนี้ได้471ครับผม ต่อไปก็จะเป็น2ตัวเด่น2ตัวรองแล้วก็2ตัวกันนะครับผมแล้วก็จะเอามาจากเอา3ตัวเด่นกับ3ตัวรองไปตัดนะครับผม814กับ471ครับผมไปตัดนะครับตัดหน้าตัดหลังเป็น2ตัวเด่น2ตัวรองแล้วก็2ตัวกันครับผม สำหรับท่านไหนที่ตัดได้ตัดเป็นก็ตัดได้เลยนะครับผม ท่านไหนไม่สะดวกครับแอดมินก็ขออนุญาตตัดให้ครับผม เด่นหนึ่งครับผมเด่น3ตัว814ตัด2ตัวได้14ครับผม 14 17นะครับผม แล้วก็18ครับผม14 17 18นะครับรอง7ครับผมรอง7ตัด2ตัวได้74ครับตัวเดียวเลย เพราะว่า71ก็จะไปติดอยู่ที่ชุดเด่นแล้วนะครับผม ส่วนตัวกันวันนี้ครับตัวกันวันนี้ก็จะมาจากชุดเด่นครับผมเป็น84ครับผมตัวเดียวนะครับ ตัดหมดแล้วครับผมได้ตัวเลขแค่นี้เอง ก็ย้ำกันอีกครั้งนะครับผมสำหรับวันนี้ครับนอนรวมครับผมนอยพิเศษนอยปกตินอย VIP นะครับผมประจำวันเสาร์ที่ 29 มิถุนายน 2567 ครับวันนี้ได้เด่น1รอง7ครับผมเด่น3ตัว814รอง3ตัว471ครับผม เด่น1รอง7ครับเด่น3ตัว814รอง3ตัว7 471ครับผม เด่น2ตัวครับ14 17 18รอง2ตัว74ตัวกันเป็น84ครับผม เด่น2ตัวครับ14 17 18รอง2ตัว74ตัวกันเป็น84นะครับผมอย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับผมอย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับสำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดครับผมเด่น1รอง7นะครับสำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดครับผมเด่น1รอง7ก็นำไปใช้ได้เลยครับ ตัวเลขอาจจะมีเข้ามีหลุดบ้างนะครับผมยังไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ถูกอกถูกใจนะครับรบกวนกดไลค์กดแชร์ครับผมที่รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับผมเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของอาจารย์เย่ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ครับขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผมสวัสดีครับ